สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ วันนี้พามาดูต้นพญาเสือโคร่งเห็นไหม อันนี้ที่เชียงรายนะคะ ใครที่ไม่ได้ขึ้นมาเที่ยวภาคเหนือนะคะ ในช่วงฤดูหนาว แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรใกล้จะหมดฤดูหนาวแล้วนะคะ นี่ต้องรีบมาเที่ยวแล้วนะทุกคน <laughs> นี่นะคะก็มีคนมาเที่ยวบ้างนะคะประปรายตอนนี้อยู่ที่ เชียงรายนะคะ อยู่ที่เรียกว่าดอยผาตั้งนะคะนี่ มีต้นพญาเสือโคร่งเยอะมากเลยนี่ให้ดูบรรยากาศสวยๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆโอ้โห วันนี้นะคะเปลี่ยนจากบรรยากาศสาวน้อยคาเฟ่มาเป็นสาวดอยนะคะพาพวกเรามาสวัสดีค่ะโอ้โหหัวใจรัวมากสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ทำอะไรกันบ้างทุกคน นี่พี่พาเดินพี่พาเดินชม อือหือ เราเห็นไหมนี่ซากุระเมืองไทยนะคะ สวยมาก สวัสดีค่ะสมเจเจสวัสดีค่ะ โอ้โหเข้ามากันเร็วมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่มาในหัวข้อที่ว่าเราจะสำเร็จได้ยังไงถ้าเกิดในใจเรายังรู้สึกล้มเหลวอยู่นะคะคือน้องๆนะคะช่วงนี้ก็คือเขาก็เปิดสอบกันแล้วใช่ไหมแล้วก็เปิดสอบมาได้ตั้งแต่วันที่ห้าเนาะ สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะจีด้า โอเคอ่ะพี่ขอหามุมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะ เมาส์มอยให้พวกเราฟังนะคะ โอเคโอ้โหมุมนี้แบบกำลังดีเนาะ สวยมากนะคะขอบคุณค่ะ พี่จะบอกว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะคะเริ่มต้นปีมาก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะในการที่จะสอบ TOEIC นะคะเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนงานอะไรต่างๆในปีนี้นะคะ พี่อิง you look so beautiful ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก็ พี่จะบอกว่า หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยเรายังอ่อนภาษาอังกฤษนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันยากรู้สึกว่าไกลตัวเกินไปนะคะทีนี้เนี่ย มันถ้าเรารู้สึกแบบนี้นะทุกคนมันจะเป็นความรู้สึกเหมือนแบบว่าเอ้ยขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กำลังมองกลับหลังอยู่นะคะปีนี้เนี่ยพี่อยากจะให้พวกเราเริ่มต้นนะคะโดยการที่มองไปข้างหน้าเลยนะคะว่าเราต้องการเป้าหมายอะไรนะคะแล้วก็ อยู่กับเป้าหมายของเรานะคะด้วยกำลังใจแล้วก็ความหวังนะคะแล้วก็ด้วยความเชื่อในตัวเองนะคะทีนี้น้องๆคิดดูว่าถ้าเราเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวเองอะค่ะทำไม่ได้ยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนพื้นฐานอ่อนอย่างเงี้ยน้องๆจะเอากำลังใจที่ไหนนะคะในการที่จะมาอ่าน ดอกไม้จืดไปเลยค่ะน้องเมย์บอกนะคะเพราะสีเสื้อพี่คือแบบว่าแดง โอเค ก็คือถ้าเรามองแล้วอะว่าตัวเองนะคะ เป็นคนที่ไม่มีพื้นฐาน เป็นคนที่พื้นฐานอ่อนนะคะ หนูจะทำยังไงดี หนูเคยสอบมาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อเรายังอยู่กับตรงนั้นอย่างเงี้ย เราก็จะไม่มีกำลังใจนะคะ ในการที่เราจะไป เขาเรียกว่าในการที่จะไปทำอะไรใหม่ๆ ในการที่จะไปเริ่มอ่านหนังสือใหม่ เริ่มอ่านบทเรียนใหม่นะคะ เริ่มทบทวนใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะปิดกั้นไอเดียหมดเลยอะทุกคนนะคะ ดังนั้น สิ่งที่เราจะต้องเริ่มอันดับแรกเลยนะคะ ในการที่เราจะเพิ่มคะแนน TOEIC สวัสดีค่ะ ก็คือการที่เรารู้สึกก่อนเลยนะคะ ว่าเราเนี่ย ให้เรารู้สึกไปก่อนเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยทำสำเร็จได้นะคะ วิธีก็คือยังไงพี่หญิงถ้าสมมุติว่าหนูเปิดหนังสือไปหนูก็อ่านยังไม่เข้าใจเลยหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยหนูก็ยังไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอ่านก็ไม่รู้แล้วว่าศัพท์บางคำก็ไม่รู้หนูยังรู้สึกแบบนี้อยู่เปลี่ยนโฟกัสเลยนะคะ คือหยุดความท้อหยุดความที่รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนโฟกัสค่ะเปลี่ยนโฟกัสโดยการออกไป ออกไปหาสิ่งที่เราชอบทำก่อน ปรับอารมณ์ก่อนปรับอารมณ์ให้รู้สึกว่ามีความสุขก่อน รู้สึกว่าสำเร็จก่อน ให้คิดถึงสิ่งที่เอาง่ายๆก็คือดูสิ่งที่ตัวเองมีอยู่อะทุกคน ว่าตอนนี้เรามีอะไรนะคะเอ่อหรือบางทีเนี่ยน้องๆอาจจะต้องเข้ามาในเข้ามาในเพจนะคะ เพื่อที่จะหาแรงบันดาลใจนะคะ ว่าเอ้ยมันมีคนทำได้นะ มีคนพื้นฐานอ่อนแต่ก็สอบผ่านนะ คือพยายามเห็น หลักฐาน เยอะๆเลย ถ้าเราเชื่อยากว่าเราเนี่ย แบบสอบผ่านไม่ได้หรือว่าเราเชื่อยากว่าคะแนนของเราอ่ะมันทำมันเป็นไปได้ยากนะสำหรับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามหาหลักฐานพยายามหาหลักฐานนะคะว่าเฮ้ยมันมีคนที่เป็นเหมือนเราไหมพื้นฐานอ่อนแล้วก็สอบได้นะคะ ซึ่งตอนนี้มีเยอะมากๆเลยนะคะ ในเพจเราก็เริ่มต้นปีมาน้องๆก็สอบผ่านกันแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดว่ายิ่งดูก็ยิ่งท้อเพราะว่าดูแล้วก็เอามาเปรียบเทียบตัวเองเนี้ยการเปรียบเทียบตัวเองก็คือลบไปเลยนะคะ ห้ามมีการเปรียบเทียบนะคะเขาก็ มีวิธีการในการอ่านของเขาในความแบบว่าขยันตั้งใจของเขา เราก็มีวิธีการของเรานะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องใช้กำลังใจมากๆ เราจะต้องรู้สึกถึงความสำเร็จให้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า โอ้ <laughs> เพื่อน คือถ้าเกิดว่าเรา รู้สึกว่ามันท้อจริงๆ มันหาอะไรมามันเอ่อมองเห็นอะไรมันก็รู้สึกว่า มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องๆต้องเปลี่ยนโฟกัสค่ะ ออกมาจากจุดเดิมนะคะ คือสมมุติน้องๆนั่งอ่านอยู่ลุกค่ะ ลุกเราก็แบบเออไปดื่มนะไปสั่งอะไรอร่อยๆมาสั่งอะไรที่แบบชื่นใจมากินก่อน แล้วทำให้อารมณ์ดีๆก่อน อย่างตัวพี่เองเนี่ยบางทีถ้าเกิดว่าคิดอะไรไม่ออกนะ พี่ก็ออกเดินทางเลยนะคะ ก็คือไปร้านกาแฟก็ได้ โดยเฉพาะไปที่ที่มีธรรมชาติน้องๆดูแบบนี้นะเนี่ย แล้วน้องๆยิ่งถ้าธรรมชาติสวยๆนะ มันจะเพิ่มพลังเรามากๆนะคะ เราจะเห็นถึงความแบบ โอ้โห มันมีแบบ มันชื่นใจนะคะ พอมันชื่นใจปุ๊บเนี่ย เราก็รู้สึกว่า เอ้ย อารมณ์ดี พอชื่นใจอารมณ์ดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะมองเห็นความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ เราก็จะ เอ้ย อยากกลับไปอ่านหนังสือนะคะ แบบมีอารมณ์ มีอารมณ์ไปอ่านหนังสือ บางคนบอกว่า พี่อิงหนูไม่มีอารมณ์อ่านหนังสือเลยค่ะ ตอนนี้หนูท้อค่ะ ไม่มีอารมณ์ก็กลับไปทำให้มันมีอารมณ์นะคะ ไปทำให้มันมีอารมณ์ก็เปลี่ยนโฟกัสค่ะทุกคนนะคะ เข้าไปหาอะไรดูที่มันแบบสดชื่นที่เราชอบนะคะ แล้วถ้าอารมณ์ดีเนี่ยก็ค่อยเริ่มต้นทำใหม่ น้องๆรู้ไหมว่าถ้าเราทิ้งให้ตัวเองอารมณ์ลบนะ อะไรมันก็มันก็ไม่มีเขาเรียกว่า ถ้ามันอยู่กับอารมณ์นั้นนานๆนะคะทุกคน มันจะไม่มีกำลังใจในการอ่านอะนะคะ อ่านอะไรก็ไม่เข้าหัวเลย สมมุติว่าเอออ่านเข้าใจก็จริงแต่ก็จำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะบล็อกไปหมดเลย อันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะ ดังนั้นเนี่ย อารมณ์สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆยังรู้สึกว่าน้องๆทำไม่ได้ท้อนะคะ รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้เก่งมาก แล้วก็คงจะยากนะ การที่การที่เราเนี่ยจะคะแนนขึ้นมาได้แบบนี้ก็ดึงดูดความสำเร็จไม่ได้แน่นอน เพราะว่าความสำเร็จเป็นพลังงานสูงมากนะคะ ยิ่งถ้าใครที่อยากจะได้คะแนนสูงๆเนี่ยต้องอาศัยพลังงาน แล้วก็กำลังใจของตัวเองสูงมากนะคะ ออกไปหาอะไรนะคะ สนุกสนุกออกไปหาอะไรอร่อยอร่อยหาที่ที่สนุกสนุกหาที่ที่สวยๆ โดยเฉพาะธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มพลังใจเรานะคะ แล้วก็เห็นถึงความสำเร็จมากขึ้นนะคะ เนี่ยหายใจสูดหายใจเอาบรรยากาศดีๆเข้าไปเต็มปอดเลย นี่ นี่มันจะช่วยสร้างไอเดียให้กับพวกเรานะ ดังนั้นน้องๆหลายๆคนที่ถามพี่ว่าพี่อิงหนูท้อทำยังไงดีลุกค่ะ ออกจากจุดเดิมนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรที่มันแบบให้ไอเดียเรา เยอะๆนะคะ โอเค <laughs> นี่ต้นพญาเสือโคร่ง โอเคค่ะ มาแจกความสดชื่นสดใสให้กับพวกเรานะคะ สำเร็จสำเร็จทุกๆคนนะคะ